พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันหน่อยนะครับที่นั่นเขามีอีกหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรนะครับพูดถึงปัญหายาเสพติดก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายหลักของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ยังคงเร่งเดินหน้าในการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่ายาเสพติดก็ถือว่าเป็นต้นตอของหลายปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเราณปัจจุบันนี้นั่นเองครับอีกทั้งในพื้นที่จังหวัดเลยนี่นะครับคุณผู้ชมคุณรันก็ต้องบอกนะครับว่ามันอยู่ติดกับทางสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้มีการขนย้ายหรือว่าลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยของเราผ่านแนวตะเข็บชายแดนเกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมความคืบหน้าสำหรับโครงการดำเนินการชุมชนยั่งยืนนะครับในพื้นที่อำเภอเชียงคานที่จังหวัดเลยรุกแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เพื่อไม่ให้มีผู้ค้ายาเสพติดในชุมชนครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะก็มีการตั้งแถวรอรับนะครับสำหรับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดศรีสง่าวนารามตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานที่จังหวัดเลยนะครับท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าสำหรับโครงการดำเนินการชุมชนยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับโดยมีพลตำรวจตรีสุรชัยสังขพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยนายสิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมกับผู้นำชุมชนตำบลเขาแก้วร่วมให้การต้อนรับโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ท่านเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องการสร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งซึ่งก็ได้มีการดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนั้นๆนะครับรวมทั้งป้องกันแก้ไขแล้วก็ดูแลผู้เสพผู้ใช้ยาเสพติดและก็การมีส่วนร่วมของชุมชนเพิ่มมากขึ้นแหมสังเกตดูสีหน้าแววตาของท่านผู้ช่วยผบตรนะครับพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญวันนี้ก็หน้าตายิ้มแย้มสดใสเลยทีเดียวนี่นะครับในการที่จะไปเป็นประธานในการเปิดโครงการดังกล่าวนะครับสำหรับการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับ โดยขณะนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ในขั้นของการปฏิบัติการทั้งประเทศมีประชากรในพื้นที่ยาเสพติดเข้าร่วมดำเนินโครงการจำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คนช่วงอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบหก ปีจำนวนกว่า หกแสนแปดหมื่นสี่พัน คนนะครับมีผู้เข้าร่วมบำบัดกับโครงการกว่า สองหมื่นห้า ห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด คน ส่วนในพื้นที่จังหวัดเลยซึ่งประชากรในพื้นที่นะครับ หนึ่งพันสี่สิบแปด คนที่เข้าเอ็กซเรย์ประชากรกลุ่มเป้าหมาย ห้าร้อยห้า คน หรือว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ มีผู้เข้าร่วมบำบัดกับโครงการ สิบสี่ คนด้วยกัน นี่น่าจะเป็นท่าที่ต้านยาเสพติดประมาณนั้นนี่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการรวมพลังกันนะครับของคนในชุมชน แล้วก็เขาเรียกว่าน่าจะมีชาวไทยภูเขาอยู่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
สำหรับในพื้นที่อำเภอเชียงคานที่จังหวัดเลยนั่นเอง โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเปิดเผยอีกนะครับว่าตามที่จังหวัดเลยมีพื้นที่ติดต่อกับสปป.ลาว ซึ่งก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร มีแม่น้ำโขง แม่น้ำเหือง แล้วก็แนวสันเขา ตามแนวตะเข็บชายแดน จึงมีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในประเทศ ในส่วนมิติการป้องกันและปัจจัยของการป้องกัน ก็คือการบูรณาการร่วมกันทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชด ตำรวจน้ำ รวมทั้งตำรวจภูธร ตำรวจตมที่จังหวัดเลย โดยในวันนี้นะครับ ท่านมาให้กำลังใจ รวมทั้งกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เมื่อชาวบ้านให้ความร่วมมือร่วมใจ แล้วก็นำบุตรหลานเข้ามาบำบัดในโครงการ โดยมีสาธารณสุขมาช่วยในการรักษา ซึ่งก็แน่นอนนะครับ ร่วมการให้ความรู้เรื่องของการสร้างอาชีพต่างๆ โดยทางตำรวจก็ต้องใช้ในการบังคับตามกฎหมายนะครับ กับผู้ค้าในชุมชน อันนี้หมายถึงผู้ค้ายาเสพติดนี่นะครับ คือผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยต้องไม่มีที่ยืนในชุมชน เมื่อใดก็ตามที่ผู้ค้าไม่มีที่ยืนนะครับ ผู้ค้าถูกจับกุมดำเนินคดี ยาเสพติดในหมู่บ้านก็จะหมดสิ้นไป เมื่อยาเสพติดหมดไป ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้นตามมา ชาวบ้านในชุมชนก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
มิติของการป้องกันนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดเลยนี่มีชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วกับประเทศเพื่อนบ้านก็ มีการลักลอบขนยาเสพติดก็ผ่านประเทศเพื่อนบ้านเราอันนี้มิติการป้องกันมิติการการป้องกันปัจจัยความสำเร็จของมิติการป้องกันคือการบูรณาการร่วมกันนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับหน่วยทหารเรือนะครับตำรวจตำรวจตชดตำรวจน้ำ แล้วก็ตำรวจตมตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรต่างๆเนี่ยบูรณาการร่วมกันก็ล่าสุดเนี่ยก็จับยาเสพติดนะครับที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านได้ที่เคสใหญ่นะครับที่ปากชมก็จับได้ล้านกว่าเม็ดแล้วก็ที่เมื่อต้นเดือนพฤษภาที่เชียงคานก็จับยาไอซ์ได้ ได้สองร้อยกว่าโลนะครับผมก็มามอบให้รางวัลนี่เป็นมิติการป้องกัน ส่วนอีกมิติหนึ่งที่การป้องกันที่สำคัญมากนะครับก็คือการ การแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยให้ชุมชนเป็นเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหายาเสพติด คำว่าชุมชน หัวใจหลักนะครับก็คือทางฝ่ายปกครองครับคือถ้าเป็นอำเภอเชียงคานก็คือท่านนายอำเภอเชียงคานนะครับถ้าเป็นจังหวัดเลยก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้โดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาโดยมีทั้งผู้นำท้องถิ่นนายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่สำคัญคือชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับส่วนตัวผมเองนะครับลงมาวันนี้ก็มาให้กำลังใจที่บ้านนาเบนตำบลเขาแก้วนะครับแล้วก็กำชับกับทาง กับเจ้าที่ตำรวจว่าเมื่อชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือแล้วนะเขาเอาบุตรหลานเขาเข้ามาหาเราแล้วนะมีสาธารณสุขช่วยกันในการบำบัดรักษาให้ความรู้สร้างอาชีพสร้างรายได้ต่างๆแล้วตำรวจเราทำอะไรครับตำรวจเราต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดผู้ค้าต้องไม่มีที่ยืนในชุมชนนั้นๆเมื่อไหร่ที่ผู้ค้าไม่มีที่ยืนผู้ค้าถูกจับกุมดำเนินคดียาเสพติดในหมู่บ้านก็จะหมดไปเมื่อยาเสพติดหมดไปนะครับความสงบสุขในหมู่บ้านก็เกิดขึ้นชาวบ้านก็มีความสุขทำงานก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขครับ